หนุ่มตี๋ยิ้มหวานอารมณ์ดี ลีฐานัฐ
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety.net ค่าบริการเพียง 399 บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ 1 ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post Line ID @van9194j หรือโทร 063-269-9456
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ไปพูดถึงหนุ่มตี๋ยิ้มหวานอารมณ์ดีกันหน่อยดีกว่าค่ะ กับลีฐานัฐที่บอกเลยว่ารอยยิ้มของเขาทำให้แฟนคลับเนี่ยตุยได้เลยค่ะ ลีฐานัฐนะคะ มีชื่อเดิมว่าจรัสพงษ์หรือพัชระเกิดเมื่อวันที่ 18 มกราคม 2536 จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากวิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและจบการศึกษาระดับปริญญาโท กับคณะศิลปกรรมศาสตร์ เอกนวัตกรรมการออกแบบที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ เป็นนักแสดงสุดฮอตในสังกัดของ GMMTV และเป็นที่รู้จักกันในฐานะผู้เข้าร่วมประกวด Finding You Princess Project ค่ะ หลังจากนั้นลีเนี่ยก็มีผลงานละครซีรีส์และผลงานในวงการบันเทิงอีกเยอะแยะมากมาย ส่วนล่าสุดนะคะลีเนี่ยก็ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นอกจากงานแสดงแล้วเนี่ยยังมีความสามารถพิเศษคือการเล่นกีตาร์และหากถ้าเป็นคนสนิทก็จะรู้ว่าหนุ่มลีเนี่ยเป็นคนที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย ติดดิน ไม่ชอบไปไหนชอบอยู่กับบ้านและเล่นดนตรีค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset